ครับผมสวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับช่องโชค นาวาเกี่ยวซิ่ง ตัวทีมงานโชคนาวารุ่งเรืองพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา หาปลานะครับ หาปลากินแลง มาขุดปลาไหลนะครับ เห็นว่าปลาไหลบ่อนี้หลายหลายว่าซั่นเป็นบวกนะครับ บวกหญ้าป้องเอ้ยหญ้าไส้ เบิ่ง สา2 วันโอ้ บวก2 วันนั่น ปลาไหลจะมีปลาไหลบ่นะครับ โอ้มันจะหยา เห็นยังนะครับห้องเอื้อนกันแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนะครับ เห็นเบิ้ง เห็นอะไร โอ้ปลาไหลนะครับ มาแล้วนะครับ โอ้มาแล้วนะครับ ได้สองแล้วนะครับ โอ้ยขมิ้นหน่อยจับอะไรวะเป็นมาเนี่ย เอา <laughs> ว่ายเพียงนี้ดิกบ จะได้ปะ นะครับได้สองแล้วนะครับ มีส่งมันแต่บาทแรก มีอีกแล้วนะครับ ปลายังนี่ปลาดุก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  ปลาดุกครับ กินขึ้นไปบนเตะตีนเตะขึ้นไป ครับ ตัวหนึ่ง ครับอีกสองตัวนะครับ นี่ครับ ฮะ ตัวใหญ่ว่าซั่นครับ ไหนครับ ตัวใหญ่ พู้นนะครับ ตัวใหญ่นะครับ กินกันไป พี่ พี่ พี่
สวัสดีครับ แม่เกยอยากเจอ
นี่ครับ ครับ ตัวใหญ่ครับ นี่ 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 ลูกพี่ นี่ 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 เห็นป่ะ เดี๋ยวนี้อยู่พี่ เห็นเขียนไหม ตัวน่ะ ออกหูมันตัวนี้ เออ แม่งเสียนะ
ผลงาน ผลงาน
นี่นะครับ ครับผม หลังจากที่หาปลาไหลขึ้นมานะครับ ก็มาดังไฟนะครับ กำลังสิเฮ็ดกับข้าวนะครับ ได้ปลาไหลประมาณ 3 กิโลนะครับ ก็แม็คโครก็เฮ็ดงานต่อนะครับ ลอกสาต่อนะครับ เพิ่นว่าจัก 2 ชั่วโมง ก็ทีมงานเฮาก็ขออนุญาตไปทำกับข้าวนะครับ ว่าสิอ่อมปลาไหลนะครับ เก็บผักไส้มานะครับ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ